เจาะลูกหนังพาไปพรีวิวโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดหัวครับ คืนวันศุกร์ออกสตาร์ทก่อนเลย หนึ่ง คู่ครับ เตะตีสองตรง แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของฟูแล่มครับฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดจบแค่อันดับ แปด ของตาราง แต่ว่าเอริกเทนฮากก็เซฟตัวเองได้หวุดหวิดครับด้วยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับทำให้ฤดูกาลนี้พร้อมลุยต่อด้วยการสนับสนุนจากผู้บริหารแมนยูไนเต็ดนะครับมีการเสริมทัพเข้ามาพอสมควรโดยเฉพาะผู้เล่นแผงเกมรับแต่ว่าก็มีนักเตะตัวหลักๆที่ยังไม่พร้อมเรื่องจากอาการบาดเจ็บในช่วงต้นซีซั่นก็คือเลดี้ยูโรเพิ่งย้ายมาใหม่ๆ เจ็บต้องพัก สาม เดือนครับรัสมุสฮอยลุนยังไม่ฟิตรวมไปถึงลุคชอที่มีอาการบาดเจ็บซ้ำเข้ามาอีกครั้ง แต่ว่าสองนักเตะที่เพิ่งเซ็นเข้ามาหมาดๆอย่างมัตไทเดลิกแล้วก็ทางนุสซามาราอุยมีโอกาสสูงที่จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ประตูจะใช้เป็นโอนาน่าแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นไปได้ว่าจะเป็นมัตไทเดลิกจับคู่กับลิซาโดมาติเนสแบ็คขวาเป็นดาโลครับทางซ้ายน่าจะโยกใช้มาสลาอุยลงตัวจริงไปเลยแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางครับคาซิมิโร่จะจับคู่กับคอบบี้เมนูแล้วก็ตัวรุกจะใช้เมสันเมาส์อามัดตีโร่และมาคัสแรดฟอร์ด ส่วนกองหน้ายืนแบบ false nine จะใช้บรูโน่ ฟาร์นันเดสขยับขึ้นลงกับเมสันเมาส์คล้ายๆกับเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ โดยที่มีการนาโชกับโยโชเซ็กซี่เป็นตัวสอดแทรกได้ ส่วนฝั่งของฟูลแลมฤดูกาลที่แล้วโดยรวมถือว่าโอเคครับ ก็ไปแผ่วปลายครับ จบอันดับ สิบสาม ของตารางอุ่นเครื่องไป สาม เกมชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าปัญหาใหญ่เรื่องขุมกำลังก็คือพวกเขาเสียชัวปาลินยามิดฟิลด์ตัวรับชั้นดีให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้ว เสริมทัพหลักๆได้เอมิลสมิธโรมิดฟิลด์ตัวรุกจากอาร์เซนอลเข้ามานะครับก็ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องการอย่างแท้จริงเท่าไหร่นักประตูจะเป็นแบรนด์เลโน่ครับคู่เซนเตอร์เป็นอิซาดิยอฟจับคู่กับควินบาสซี่แบ็กสองข้างเป็นทิโมธีกาสตาเย่กับทางด้านของแอนโทนีโรบินสันแผงกลางครับมีพวกคาริสันรีสซาซาลูคิชจะลงตัวจริงครับตัวรุกจะเป็นสมิธโรอเล็กซ์อิวบีอันเดรสเปเรล่าแล้วก็หน้าเป้าโรดิโกมูนิส head to head ล่าสุดคู่นี้เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดล่าสุดเป็นฟูลแลมบุกมาชนะได้สองต่อหนึ่งนะครับอย่างไรก็ดีสถานการณ์ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดเข้าสู่ยุคใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับแนวโน้มทีมในช่วงการ pre-season ก็ดูทรงบอลดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวบวกกับฟูแล่มเสียปริญญาไปด้วย เพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดดูดีกว่าเยอะครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่มีระบบใหม่ใช้ดันบรูโน่ขึ้นไปยืนสูงจะเป็นตัวตัดสินเกมให้ทางเจ้าถิ่นแมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้ไม่ยากแล้วก็มีโอกาสชนะขาดด้วยครับ